ตอนที่ หนึ่งจุดสี่ การเลือกตลาดเป้าหมายค่ะสำหรับการเลือกตลาดเป้าหมายนะคะ มีความจำเป็นที่เราจะต้องมาเรียนรู้ในเรื่องนี้ เนื่องจากว่ามีลูกค้าจำนวนมาก มีทั้งกระอยู่กระจัดกระจายทั่วไป แล้วก็มีความต้องการความชอบที่แตกต่างกัน ดังนั้นเวลาเราผลิตผลิตภัณฑ์ขึ้นมาแล้ว จึงจะต้องทำการเลือกตลาดเป้าหมาย เพราะเราไม่สามารถที่จะจำหน่ายผลิตภัณฑ์ให้กับทุกบุคคลเป้าหมายได้ ซึ่งการเลือกตลาดเป้าหมายนะคะ ก่อนที่เราจะมาเรียนรู้เรื่องการเลือกตลาดเป้าหมาย เราจะต้องมาศึกษาเกี่ยวกับเรื่องการแบ่งส่วนตลาดซะก่อน การแบ่งส่วนตลาดหรือ Market Segment ก็คือการแบ่งกลุ่มเป้าหมายหรือตลาดของผลิตภัณฑ์ชนิดใดชนิดหนึ่งที่มีความแตกต่างกันออกเป็นส่วนย่อยๆ โดยการแบ่งส่วนตลาดจะพิจารณาจากกลุ่มผู้บริโภค ซึ่งมีความแตกต่างกันทั้งอายุ เพศ รายได้ ระดับการศึกษา อาชีพ ศาสนา วัฏจักรชีวิตครอบครัว ซึ่งการแบ่งส่วนตลาดจะมีหลักที่เราจะทำการแบ่งส่วนตลาดให้มีประสิทธิภาพ เราจะต้องคำนึงถึงลักษณะดังต่อไปนี้ โดยการแบ่งส่วนตลาดที่ดีที่มีประสิทธิภาพนะคะ จะต้องสามารถวัดได้ ก็คือเมื่อเราทำการแบ่งส่วนตลาดเป็นตลาดส่วนย่อยแล้ว ก็จะต้องสามารถวัดขนาดของตลาดแล้วก็อำนาจการซื้อของผู้ซื้อในแต่ละส่วนตลาดได้ ลักษณะที่สองก็ต้องสามารถเข้าถึงได้ ก็คือเมื่อเราทำการแบ่งส่วนตลาดแล้วได้ส่วนตลาดย่อยๆมาแล้วเราในฐานะผู้ผลิตหรือบริษัทเนี่ยจะต้องสามารถเข้าถึงส่วนตลาดย่อยนั้นได้ และก็ตอบสนองความต้องการของตลาด หรือตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคในตลาดส่วนย่อยนั้นได้ ลักษณะที่สามก็คือจะต้องมีขนาดส่วนตลาดที่ใหญ่เพียงพอ ก็คือเมื่อเราทำการแบ่งส่วนตลาดเป็นส่วนย่อยแล้ว ส่วนย่อยที่เราแบ่งมานั้น จะต้องมีความสามารถที่จะสร้างยอดขายหรือว่าทำกำไรให้กับ บริษัทผู้ผลิตได้มากเพียงพอ ลักษณะที่สี่ของการดำเนินการแบ่งส่วนตลาดที่มีคุณลักษณะที่ดีที่มีประสิทธิภาพก็คือเมื่อแบ่งตลาดส่วนย่อยแล้ว จะต้องสามารถที่จะดำเนินการนำโปรแกรมการตลาดหรือทำการจูงใจกับตลาดเป้าหมายได้อย่างได้ผลดี และลักษณะสำคัญลักษณะที่ห้าที่จะทำให้การแบ่งส่วนตลาดมีประสิทธิภาพ ก็คือจะต้องมีลักษณะที่แตกต่างกัน ก็คือเมื่อเราทำการแบ่งส่วนตลาดเป็นส่วนตลาดย่อยแล้ว ลูกค้าหรือผู้บริโภคในส่วนตลาดย่อยนั้นจะต้องมองเห็นความแตกต่างของผลิตภัณฑ์ และก็ ผลิตภัณฑ์ของเราจะต้องแตกต่างจากคู่แข่งขัน สามารถตอบสนองความต้องการของลูกค้าได้ เมื่อเราทราบแล้วนะคะว่าการแบ่งส่วนตลาดที่มีประสิทธิภาพเป็นอย่างไร เรามาดูว่าปัจจุบันนี้การแบ่งส่วนตลาดเราจะแบ่งตลาดออกเป็น สาม ระดับ แบบที่หนึ่งเรียกว่าตลาดรวมนะคะ หรือ mass market อันนี้ก็คือเป็นตลาดใหญ่เลย ซึ่งการแบ่งเป็นตลาดรวมก็คือกลุ่มลูกค้าเนี่ยเราจะถือว่าลูกค้าเนี่ยมีความเหมือนกันหรือใกล้เคียงคล้ายคลึงกัน ส่วนการตลาดแบบแบ่งส่วนหรือ segment market เราจะแบ่งตลาดออกเป็นส่วนๆ โดยเราจะคำนึงถึงความต้องการของผู้บริโภคเป็นหลัก เราจะมองว่าผู้บริโภคหรือลูกค้าเนี่ยมีความต้องการความชอบที่แตกต่างกัน เราก็จะผลิตผลิตภัณฑ์ที่เหมาะสมเฉพาะกับความต้องการหรือของกลุ่มผู้บริโภคส่วนนั้น ระดับของการแบ่งส่วนตลาดระดับที่สามนะคะ ก็คือจะเป็นตลาดส่วนย่อย หรือเราจะเรียกกันว่า niche market อันนี้ก็คือจะตอบสนองความต้องการของลูกค้าเฉพาะบุคคลเลย ก็คือเป็นผลิตภัณฑ์ที่เราผลิตขึ้นมาแล้ว จะเหมาะเฉพาะเจาะจง อย่างเช่น ร้านตัดเสื้อผ้าหรือร้านตัดรองเท้าที่รับตัดให้เหมาะพอดีกับลูกค้าแต่ละรายสำหรับการแบ่งส่วนตลาด เราจะมีหลักเกณฑ์สำหรับการแบ่งส่วนตลาดของผู้บริโภค โดยการแบ่งส่วนตลาดมีหลายวิธีด้วยกัน คือจะใช้หลายเกณฑ์มากเลย แต่สำหรับวันนี้ก็จะขอยกขึ้นมาให้ดูเป็นตัวอย่างว่าหลักเกณฑ์การแบ่งส่วนตลาดของผู้บริโภคเนี้ยมี สาม หลักเกณฑ์ที่จะนิยมใช้ทั่วไป หลักเกณฑ์ที่หนึ่งก็คือการแบ่งส่วนตลาดตามหลักภูมิศาสตร์ก็คือดูสถานที่ดูภูมิอากาศ ขนาดของเมืองว่าเป็นเมืองหลวง เป็นเมืองขนาดใหญ่ขนาดกลางหรือขนาดเล็ก แล้วก็แบ่งตามความหนาแน่นของประชากร ส่วนหลักเกณฑ์การแบ่งแบบที่สอง อันนี้จะเป็นที่นิยมมาก ก็คือจะเป็นการแบ่งส่วนตลาดตามหลักประชากร ก็คือแบ่งตามเพศ ดูว่าลูกค้าหรือผู้บริโภคเป็นเพศชายหรือเพศหญิง อายุเป็นวัยรุ่น เป็นคนทำงาน หรือว่าเป็นวัยผู้ใหญ่ หรือว่าเป็นผู้สูงอายุ อาชีพ หรือเกณฑ์รายได้ หรือการศึกษา หรือแม้แต่ขนาดครอบครัว อันนี้ก็เป็นหลักที่เขาใช้แบ่งเรียกว่าตามหลักประชากรศาสตร์ รวมทั้งศาสนาและเชื้อชาติด้วย สำหรับหลักเกณฑ์สุดท้ายนะคะ ที่นำมาเสนอในวันนี้ก็จะเป็นการแบ่งส่วนตลาดตามหลักจิตวิทยา ซึ่งอันนี้ก็มีความนิยมเช่นกัน โดยจะแบ่งตามชนชั้นของสังคม หรือว่าแบ่งตามรูปแบบการดำรงชีวิต หรือที่เรียกว่าไลฟ์สไตล์นะคะ ซึ่งปัจจุบันนี้ก็มีผู้ผลิตหลายองค์กรที่นำเกณฑ์นี้มาใช้นะคะ หรือแบ่งตามบุคลิกภาพ การเลือกตลาดเป้าหมาย หมายถึงการประเมินและเลือกตลาดในส่วนใดส่วนหนึ่งหรือมากกว่า หรือทั้งหมดจากที่ได้ทำการแบ่งส่วนตลาดไปแล้ว ซึ่งเป็นวิธีการกำหนดความแตกต่างของแต่ละส่วนตลาด เพื่อให้ตลาดเป้าหมายที่ชัดเจน และสามารถใช้ส่วนผสมทางการตลาดได้เหมาะสมกับส่วนตลาดที่เลือกนั้น การเลือกตลาดเป้าหมาย หมายถึงกลุ่มผู้บริโภคหรือส่วนตลาดที่นักการตลาดสนใจ และเลือกที่จะเข้าไปดำเนินกิจกรรมทางการตลาด เพื่อตอบสนองความต้องการของกลุ่มผู้บริโภคนั้นๆ ซึ่งการเลือกตลาดเป้าหมาย เราจะต้องดำเนินการในสองขั้นตอนด้วยกันคือ การประเมินส่วนตลาด และการเลือกส่วนตลาด การประเมินส่วนตลาด เป็นการประเมินค่าของตลาดแต่ละส่วน เพื่อนำมาพิจารณาประกอบการตัดสินใจ เลือกส่วนตลาดที่เหมาะสม ซึ่งนักการตลาดจะต้องศึกษาส่วนตลาดในสามส่วนด้วยกันดังนี้ หนึ่ง เรื่องขนาดและความเจริญของส่วนตลาด เพื่อจะคาดคะเนยอดขายและการเพิ่มยอดขายให้กับผลิตภัณฑ์ เช่น การคาดคะเนตลาดน้ำยาล้างจาน คาดคะเนว่าตลาดมีขนาดใหญ่และเจริญเติบโตพอสมควร เมื่อขายแล้วจะมีกำไรจากส่วนตลาดที่เรากำหนดไว้นั้น จึงดำเนินการเลือกส่วนตลาด สอง ความสามารถในการจูงใจโครงสร้างส่วนตลาด เป็นการพิจารณาว่าส่วนตลาดนั้นสามารถเข้าถึงและตอบสนองความต้องการของตลาดหรือความต้องการของลูกค้าหรือผู้บริโภคได้หรือไม่ สาม วัตถุประสงค์และทรัพยากรของบริษัท แม้ว่าความเจริญเติบโตของตลาดและความสามารถจูงใจของตลาดจะเป็นที่น่าพอใจ แต่ถ้าขัดแย้งกับวัตถุประสงค์ของบริษัท หรือมีอุปสรรคหรือความชำนาญหรือบริษัทมีทรัพยากรไม่เพียงพอ ก็จะเกิดปัญหาจากการเลือกส่วนตลาดนั้น ก็จะไม่ดำเนินการเลือกส่วนตลาดในส่วนนี้ สอง การเลือกส่วนตลาด หลังจากที่ประเมินค่าส่วนตลาดแล้ว จะพบว่ามีส่วนตลาดที่ควรกำหนดเป็นเป้าหมายมากกว่าหนึ่งส่วนตลาด ดังนั้นเราจึงเลือกส่วนตลาดที่มีความเหมาะสมที่จะมาเป็นตลาดและกำหนดกลยุทธ์ทางการตลาด โดยตลาดที่จะมาทำกลยุทธ์จะมีสามส่วนด้วยกัน หนึ่ง ตลาดรวมหรือตลาดแบบไม่แตกต่าง หรือตลาดที่เหมือนกัน ก็คือตลาดที่ไม่มีการแบ่งส่วน คือเป็นตลาดที่มีความต้องการของลูกค้าหรือผู้บริโภคคล้ายๆกัน คือมีลักษณะไม่แตกต่างกัน สอง การตลาดแบบแตกต่าง หรือการตลาดมุ่งหลายส่วน เป็นการเลือกกลุ่มผู้บริโภคหรือส่วนตลาดที่มีความแตกต่างกันสองกลุ่มขึ้นไป ซึ่งเราจะใช้ส่วนผสมทางการตลาดที่แตกต่างกัน สาม การตลาดแบบมุ่งตลาดส่วนเดียว หรือการตลาดมุ่งเฉพาะส่วน เป็นการเลือกตลาดเป้าหมายส่วนเดียวจากตลาดรวม ซึ่งจะใช้ส่วนผสมทางการตลาดหนึ่งชุด ที่จะตอบสนองความต้องการในส่วนตลาดที่เลือก ซึ่งจะเหมาะกับองค์กรหรือผู้ผลิตขนาดเล็กที่มีทรัพยากรจำกัด เรามาดูในตารางกันนะคะ จะชี้ให้เห็นชัดว่าตลาดสามแบบจะใช้กลยุทธ์ที่แตกต่างกัน สำหรับตลาดที่ไม่แตกต่างกัน เราจะใช้กลยุทธ์การตลาดที่ไม่แตกต่างกัน ซึ่ง เป็นการใช้กลยุทธ์กับตลาดรวมนะคะ หรือ total market ก็คือตลาดมีความคล้ายคลึงกัน เป็นตลาดขนาดใหญ่ เป็นตลาดมวลชน อันนี้คือเราจะมองว่าความต้องการของลูกค้าหรือผู้บริโภคจะมีความใกล้เคียงกันไม่แตกต่างกัน ก็จะใช้ส่วนผสมทางการตลาดเพียงหนึ่งชุด เพื่อมากำหนดกลยุทธ์การตลาด เรียกว่ากลยุทธ์การตลาดรวม สำหรับกลยุทธ์ที่สองจะใช้กับการตลาดที่แตกต่างกัน ก็คือในตลาดนี้เราจะเลือกตลาดมาหลายส่วนตลาด ก็คือมีความต้องการที่แตกต่าง มีกลุ่มลูกค้าหรือกลุ่มผู้บริโภคที่แตกต่างกันตั้งแต่สองกลุ่มขึ้นไป สำหรับกลยุทธ์นี้จะใช้กับตลาดที่ผู้บริโภคมีความต้องการที่แตกต่างกัน ซึ่งเราจะต้องใช้ส่วนผสมทางการตลาดมากกว่าสองชุดขึ้นไป เพื่อมาทำกลยุทธ์ทางการตลาดที่เรียกว่ากลยุทธ์หลายส่วนตลาด สำหรับกลยุทธ์ที่สามนะคะจะเป็นการตลาดเฉพาะส่วน คือเราได้ทำการเลือกตลาดเป้าหมายมาเพียงส่วนเดียว เรามองว่าตลาดเนี่ยมีความต้องการที่แตกต่างกัน มีหลากหลายเป้าหมาย แต่เราเลือกเฉพาะเจาะจงที่จะทำกับกลุ่มเป้าหมายใดกลุ่มเป้าหมายหนึ่ง ซึ่งส่วนนี้เราจะใช้ส่วนผสมทางการตลาดเพียงหนึ่งชุด มาดำเนินการกำหนดกลยุทธ์ทางการตลาด เรียกว่ากลยุทธ์มุ่งเฉพาะตลาดส่วนเดียวการกำหนดตำแหน่งสินค้าหรือตำแหน่งของผลิตภัณฑ์ หมายถึงการรับรู้ของผู้บริโภคในเชิงความรู้สึกนึกคิด หรือทัศนคติต่อสินค้าหรือบริการขององค์กร เมื่อเปรียบเทียบกับสินค้าหรือบริการของคู่แข่งขัน การกำหนดตำแหน่งสินค้าหรือตำแหน่งของผลิตภัณฑ์นั้น เป็นการกำหนดคุณลักษณะหรือภาพลักษณ์ของผลิตภัณฑ์ เพื่อเปรียบเทียบกับคู่แข่งขัน นอกจากนี้แล้วยังเป็นการพิจารณาจากความเห็นของผู้บริโภคเป็นหลัก หรือใช้คุณลักษณะที่แท้จริงของสินค้าก็ได้ การกำหนดตำแหน่งของสินค้าหรือผลิตภัณฑ์ เป็นกระบวนการทางการตลาดเพื่อสร้างและรักษาแนวความคิดเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ของธุรกิจให้เกิดขึ้นในจิตใจของลูกค้า เมื่อเปรียบเทียบกับตราสินค้าของคู่แข่งขัน ซึ่งเราจะต้องอาศัยกระบวนการสื่อสารทางการตลาด โดยการดึงจุดเด่นที่เป็นเอกลักษณ์ออกมา และใช้สื่อสารตอกย้ำให้เกิดภาพลักษณ์ที่เป็นที่จดจำและโดดเด่น เมื่อผู้บริโภคนึกถึงผลิตภัณฑ์ของเรา ในเชิงที่จะเปรียบเทียบกับผลิตภัณฑ์ของคู่แข่งขัน การกำหนดตำแหน่งของสินค้า เป็นการจัดสินค้าให้มีความแตกต่างชัดเจนและตรงความต้องการ โดยเปรียบเทียบสินค้าของบริษัทกับสินค้าของคู่แข่งขัน ให้อยู่ในจิตใจของผู้บริโภค โดยจะต้องระบุความได้เปรียบหรือความแตกต่างทางการแข่งขัน เป็นการพิจารณาคุณลักษณะเด่นของตัวผลิตภัณฑ์ที่เหนือกว่าคู่แข่งขัน โดยเราจะพิจารณากำหนดตำแหน่งสินค้าจากคุณลักษณะที่แตกต่างกันในสี่ด้านก็คือ ความแตกต่างด้านสินค้า ความแตกต่างด้านบริการ ความแตกต่างด้านบุคคล ความแตกต่างด้านภาพลักษณ์ สำหรับความแตกต่างด้านสินค้า ก็คือเป็นการพิจารณาคุณลักษณะเด่นของตัวสินค้าที่เรามีที่มีเหนือกว่าคู่แข่งขัน ซึ่งจะพิจารณาได้จากคุณลักษณะต่างๆ ได้แก่ รูปแบบ ราคา คุณลักษณะ ความน่าเชื่อถือ ความคงทน คุณภาพ สำหรับความแตกต่างด้านบริการ เป็นการกำหนดตำแหน่งทางการตลาดให้แก่สินค้า โดยเน้นที่การให้บริการที่เหนือกว่าคู่แข่งขันของเรา ซึ่งมีประเด็นที่จะต้องพิจารณาได้แก่ความรวดเร็ว การบริการจัดส่งสินค้า การรับประกัน การฝึกอบรมหรือให้คำปรึกษาแก่ลูกค้า การบริการติดตั้ง การบริการบำรุงรักษาและซ่อมแซม สาม ความแตกต่างด้านบุคคล เป็นการกำหนดตำแหน่งทางการตลาด โดยพิจารณาจากความสามารถของบุคลากรในองค์กร โดยจะนิยมใช้กับสินค้าประเภทบริการ ซึ่งจะต้องพิจารณาคุณลักษณะที่แตกต่างกันดังนี้ ความรู้ความสามารถของบุคลากรในองค์กร ความซื่อสัตย์ความสามารถที่จะไว้วางใจได้ ประสบการณ์และความชำนาญ การดูแลเอาใจใส่ลูกค้า ความน่าเชื่อถือ และทักษะในการติดต่อสื่อสารกับลูกค้า สี่ ความแตกต่างด้านภาพลักษณ์ เป็นการกำหนดตำแหน่งทางการตลาด โดยนำเอาภาพลักษณ์ของผลิตภัณฑ์ หรือภาพลักษณ์ขององค์กร มาเป็นเครื่องมือในการสร้างความแตกต่างทางการแข่งขัน ซึ่งจะมีคุณลักษณะต่างๆ ที่จะต้องพิจารณาคือ สัญลักษณ์ การจัดเหตุการณ์พิเศษ หรือการจัดงานพิเศษต่างๆ สื่อที่มาของผลิตภัณฑ์และบรรยากาศ
DOAE e-Learning สนับสนุนให้ทุกเวลาของคุณเป็นเวลาแห่งการเรียนรู้